คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งคดีที่กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบและรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมก็คือคดีที่มีข้อกล่าวหาแม่วางยาลูกเพื่อหวังเงินบริจาคมีการเข้าไปตรวจสอบโดยกรมวิทยาศาสตร์นะคะถึงขวดสารเคมีที่อยู่ภายในบ้านของผู้ต้องหาพบว่าจาก 15 ขวดมี 1 ขวดที่มีการออกฤทธิ์เป็นเบสนะคะและอาจจะทำให้ทำลายอวัยวะข้างในได้ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะตอกย้ำสมมติฐานว่าวางยาลูกเพื่อหวังเงินบริจาคพร้อมๆกับได้ตรวจสอบเส้นทางการเงินและพบว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการพนันด้วยค่ะ
ผลการตรวจสอบขวดยาที่พบ 15 ขวด ภายในบ้านพักของผู้ต้องหาวางยาลูกชายวัย 2 ขวบ จนมีอาการป่วย และเด็กหญิงวัย 4 ขวบที่รับอุปการะเสียชีวิต เพื่อหวังรับเงินบริจาค เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่ามี 1 ขวด เป็นสารเคมีออกฤทธิ์เป็นเบส ระดับความเข้มข้น 0.68 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นอันตรายต่อร่างกายหากกินเข้าไปจะส่งผลให้อวัยวะภายในถูกทำลายจากการกัดกร่อนส่วนที่เหลือ 14 ขวด
ซึ่งเป็นหลักฐานประกอบการสอบสวนไต่สวนมูลฟ้องหรือฎีกา ซึ่งล้วนความผิดหรือได้มาโดยผิดกฎหมาย หรือได้ใช้หรือตั้งใจใช้ในการกระทำความ
เป็นยารักษาอาการป่วยทั่วไป ส่วนผลตรวจพิสูจน์ลายนิ้วมือแฝงบนขวดยา
หาวงวานซึ่งต้องหาว่ากระทำผิดฐาน
ไม่พบลายนิ้วมือแฝงของผู้ต้องหาหรือบุคคลอื่นๆในครอบครัว
รับไว้ซึ่งเด็กโดยมีความมุ่งหมาย เพื่อเป็นการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ
สาเหตุเพราะขวดยาที่ส่งตรวจส่วนใหญ่เป็นขวดพลาสติก
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
การตรวจหาลายนิ้วมือแฝงจึงทำได้ค่อนข้างยาก
ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ แจ้งก่อนว่าเราต้องถูกจับ
ส่วนการตรวจสอบบัญชีธนาคารของผู้ต้องหาทั้ง 5 บัญชี ที่มีวงเงินหมุนเวียนจากการรับบริจาคกว่า 15 ล้านบาท ขณะนี้เหลือเพียงหลักร้อย พบว่าส่วนใหญ่จะเป็นการโอนเงินคืนให้กับผู้เสียหาย ซึ่งตำรวจเชื่อว่าอาจหลีกเลี่ยงการถูกแจ้งความดำเนินคดี แต่ก็มีเงินบางส่วนถูกนำออกไปใช้เล่นพนันออนไลน์ แต่เป็นจำนวนหลักหมื่นบาท พนักงานสอบสวนจะนำข้อมูลที่ได้ทั้งหมดนี้มาใช้ประกอบสำนวนในการดำเนินคดีกับผู้ต้องหา และจากการตรวจสอบทางคดีจนถึงขณะนี้ยังไม่พบบุคคลอื่นเกี่ยวข้องกับการทำความผิดร่วมกับผู้ต้องหา คดีนี้ตำรวจจับผู้หญิงคนหนึ่งก่อเหตุกับเด็กชายวัย 2 ขวบ มีพฤติกรรมประกาศขอรับเงินบริจาคอ้างว่าลูกชายป่วยเป็นโรคเรนิโนมาได้รับเงินจำนวนมาก ต่อมาแพทย์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ รับตัวเด็กไปรักษา พบสารเคมีบางชนิดในตัวเด็ก ตรวจประวัติพบผู้หญิงคนนี้เคยรับเด็กหญิง 4 ขวบ มาอุปการะ และป่วยด้วยอาการเดียวกันก่อนหน้านี้ และเสียชีวิตเมื่อเดือนสิงหาคม 2562 ต่อมาแม่ที่อ้างว่าเป็นแม่แท้ๆของเด็กหญิง แจ้งความกับตำรวจกองปราบนำไปสู่การออกหมายจับในข้อหารับไว้ซึ่งเด็กโดยมีความมุ่งหมายเพื่อเป็นการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย ฉ้อโกงโดยการแสดงตนเป็นคนอื่น และฉ้อโกงประชาชน